สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปลาพามา ชมต้นนี้นะคะ บัวบกโขดนะคะเพื่อนๆซึ่งปลาน่ะเคยทำคลิปมาแล้วนานแล้วนะคะค่ะวันนี้ปลาก็จะมาอัปเดตแล้วกันนะคะว่าเอ่อเข้าสู่หน้าร้อนอีกแล้วนะคะ บัวบกโขดเนี่ยพอเข้าสู่หน้าแล้งอ่ะตั้งแต่หมดฝนนะคะเขาก็ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะเจอปัญหากันใช่ไหมคะว่าเออเขาทิ้งใบเหลือแต่หัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าของปลาเนี่ยทำไมยังมีใบอยู่นะคะนี่นะคะอันนี้เขาเอ็นหาแดดเนอะนี่นี่ นะคะ อันนี้ปลาวางไว้ใต้ชายคานะคะเพื่อนๆไม่โดนแดดนะก็ ที่ของปลาง่ายๆเลยนะคะคือไอ้การที่เขาทิ้งใบเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะเพื่อนๆคือเขาพอเขาพอเขาใบแก่ไปนานๆปุ๊บอ่ะเอ่ออย่างเงี้ยค่ะเนี่ยพอใบแก่ไปนานๆปุ๊บไม่สวยเดี๋ยวต่อไปสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็จะแห้งแล้วก็ทิ้งไปเองนะคะพอเขาทิ้งใบไป ก็จะอ่ามาดูขั้นตอนต้นนี้นะคะนี่นี่นี่เนี่ยคือเขาทิ้งใบใช่ไหมคะแต่พอเขาทิ้งใบไประยะหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะงอกมาแล้วนะคะเขาก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆคะก็ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าเขาตายหรืออะไรนะคะคือเขาไม่ตายแต่ถ้าตายเนี่ยมันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งถ้าตายเนี่ยหัวเขาจะฟีบ จะแฟบไปเลยนะคะจับแล้วมันก็จะเป็นกลวงๆนะคะมันจะไม่แน่นแบบนี้นะคะเนี่ย อ่ามาดูวิธีการของปานะคะนี่วิธีการนะคะนี่ปาจะใช้แบบสังเกตไหมคะความชื้นมีอยู่ตลอดเวลานะคะใช้เมล็ดดินเผาช่วยในการเก็บความชื้นแล้วก็ปาก็ลองกระถางแบบนี้นะคะ ยกให้ดูเนาะ นี่น้ำแล้วก็ดูก้นกระถางนะคะนี่น้ำจะหยดอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะคะเพื่อนๆก็คือมีความชื้นเพียงพอให้เขานั่นเองนะคะซึ่งบัวบกเนี่ยบัวบกโขดเนี่ยค่ะเขาเป็นไม้ป่าใช่ไหมคะเราก็อาศัย เอ่อเลียนแบบธรรมชาตินะคะซึ่งดินในป่าเนี่ยเขาจะมีความชื้นสูงใช่ไหมคะอ่านั่นเองนะเพื่อนๆก็ส่วนกระถางเล็กๆเนี่ยค่ะปารดน้ำทุกวันเลยนะคะคือโชยน้ำให้เขาทุกวันเลย นะเนี่ยอันเนี้ยจะโชยน้ำให้ทุกวันแต่เมื่อเช้าปาไม่ได้รดน้ำนะคะลืมอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นอย่างนี้นะคะก็ยังมีความชื้นอยู่นะเพื่อนๆจ้ะ นี่นะคะเห็นอย่างนี้นะเขามีความชื้นอยู่นะคะอ่าดูต้นนี้นี่ต้นนี้เขาเพิ่งทิ้งใบไปเนี่ยนะคะมีความชื้นตลอดเวลาเลยนะคะและก็บอกตรงๆว่าปาก็ไม่เคยดูแลอะไรเลยนะคะเลี้ยงปล่อยไปตามธรรมชาติแต่วิธีก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะกระถางรดน้ำทุกวันสม่ำเสมอให้มีความชื้นสูงนั่นเองนะคะแต่ น้ำต้องไม่ขังหัวนะคะคือหัวเนี่ยน้ำต้องไม่ขังเขาเพียงแต่ว่าต้องมีความชื้นให้เขาช่วยใช้ถ่านใช้ เมล็ดดินเผาช่วยนะคะหรือเป็นกระถางดินเผาก็ยิ่งดีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะระหวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะคะไม่มากก็น้อยเนอะสวัสดีค่ะ